ต้องบอกเลยว่าเป็นร้านที่ดังมากๆในบางแสนแล้วก็ในหลาย ๆ ที่นะเพราะว่าต่อคิวกัน600คิวกัน600คิว
ครับผม
คิดว่ากินหมดไหมครับ
อาจจะหมดค่ะอาจจะนะคะ
อาจารย์
อันนี้คือเยอะสุดที่เคยกินไว้คือ60เข่งเต็มที่นะผมต้องทำลายสถิติร้านให้ได้
โอเค ตามสบายเลย
ไข่ปลาแซลมอนมั่ง
เป็นอิกุระเลยครับขนมจีบอิกุระไปครับ
อืม อืม อันนี้เป็นฮะเก๋าทัฟเฟิล
ไปครับ
ลองนะฮะ
ทีมงานบอกเข่งสูงเลยเฟรมมานะฮะ
ถ้าต่อขึ้นไปจริงๆนี่สูงกว่าตึกเลยนะ
สวัสดีครับช่องเดอะแฝดนะครับ
สวัสดีครับช่องเดอะแฝดนะครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่หน้าร้านโกปีครับ
ต้องบอกเลยว่าเป็นร้านที่ดังมากๆในบางแสนแล้วก็ในหลาย ๆ ที่นะเพราะว่าคิวมาที่ร้านเนี้ยวันเสาร์อาทิตย์ที่นึงอ่ะคุณรู้ไหมกี่คิว
ครับผม ไม่รู้ฮะ
ต่อคิวกัน600คิวกัน600คิวเพื่อที่จะเข้าไปกินติ่มซำที่ร้านนี้ครับ
โห เรียกว่าถ้าจะมานี่ต้องแบบมาวันที่เวลาคนน้อยๆหรือว่าจองคิวมาล่วงหน้าเลยนะฮะ
โอ้โหคือมีตั้งแต่แบบติ่มซำราคา25 บาทให้เลือกอันนั้นก็มีแบบเมนูแบบโอ้โหอลังการงานสร้างเรียกว่ากินไม่หมดอะมาทีเดียวอะ
ครับผม ครับผมต้องอธิบายให้ฟังว่าติ่มซำสไตล์หาดใหญ่อะมันคือเป็นติ่มซำแบบที่เป็นเข่งเข่งเข่งราคา 20 ถึง
ครับ
25 บาททางร้านมีการ renovate ร้านใหม่
เรียกว่าเป็นมุมถ่ายรูปเป็นคาเฟ่
คือมาถ่ายรูปมาเช็คอินคืออะไรได้สวยงามมาก
สายถ่ายรูปนี่พลาดไม่ได้เลยครับร้านนี้อร่อยด้วยได้รูปด้วย
ครับผม โอเคงั้นเข้าไปดูข้างในกันเลยด้วยฮะ
ไปครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อเบนนะคะ ก็เป็นน้องสาวของพี่อ่อนเจ้าของร้านโกปีฮับค่ะ ร้านเราเน้นขายอาหารในราคาที่ถูก แต่ว่าอย่างที่เราเห็นเลยก็คือร้านสวย ขายอาหารประเภทติ่มซำนะคะ แล้วก็จะเป็นในสไตล์ของโมเดิร์นไทยจีนค่ะ ราคาเริ่มต้นมีตั้งแต่ 25 บาทค่ะ แพงสุดก็ไม่ถึง 300 บาท ถ้าเมนูที่เด็ดที่สุดของติ่มซำก็จะเป็นประเภทติ่มซำพรีเมียมค่ะ ถ้าณปัจจุบันตอนนี้ 2 สาขาค่ะ ก็คือมีสาขานี้นะคะที่บางแสนค่ะ อีกสาขาหนึ่งจะอยู่ตรงอ่างศิลา ซึ่งอยู่ในชลบุรีเหมือนตอนนี้ถ้าแฟรนไชส์เปิดรับแล้วนะคะ แล้วก็มีคนลงทะเบียนมาเยอะมากๆค่ะนะคะ คราวนี้ถ้าใครสนใจก็จะพยายามให้ติดต่อเข้ามาในเพจ Facebook หรือว่าใน LINE Official เพื่อสอบถามเกี่ยวกับข้อมูลเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะมีแอดมินคอยให้ข้อมูลในนั้นค่ะ
คิดว่าเดอะแฝดจะกินได้เยอะขนาดไหนครับวันนี้
ต้องมาดูค่ะว่าจริงๆแล้วลูกค้าเราเนี่ยเคยมีคนทำสถิติไว้เยอะมาก มา2คนเคยมีคนสั่งไป60 เข่ง60 เข่ง ใช่ค่ะ ต้องลองดูว่าไหวไม่ไหวค่ะ
โอเคครับก่อนที่เราจะไปกินติ่มซำหาดใหญ่ที่ขึ้นชื่อของที่นี่นะฮะก่อนอื่นเรามาดูเมนูพรีเมียมของเขาก่อนนะฮะเยอะมากๆนี่
ลองให้คุณเบนน้องสาวเจ้าของร้านแนะนำเดี๋ยวว่ามีเมนูอะไรบ้าง
ใช่
ถ้าอันนี้ก็จะเป็นตัวเต้าหู้ฮ่องเต้นะคะ ใช่ค่ะ ตัวนี้จะเป็นสามสีค่ะ
คืออะไรอะครับสามสี
สามสีก็คือข้างในจะเป็นไส้ฮะเก๋ากุ้งค่ะ ส่วนด้านนั้นเป็นขนมจีบกุ้งไข่ปลาแซลมอนค่ะ
อืม
ก็จะเป็นตัวฮะเก๋ากุ้งดำทองด้านนี้ค่ะฮะเก๋าเห็ดทรัฟเฟิลนะคะ
มีเห็ดทัฟเฟิลด้วยตัวนั้นคือ
ใช่ อันนี้จะเป็นเกี๊ยวกุ้งเป่าฮื้อค่ะ
เกี๊ยวกุ้งเป่าฮื้อ
ตัวนี้จะเป็น ฮะเก๋าปลาทองนะคะอันนี้ก็
ปลาทอง
ใช่ค่ะ
ปลาทองคือปลาทอง
ปลาทองจริงๆเลยนะฮะ
หน้าตาเหมือนปลาทองแต่ข้างในไม่ใช่ปลาทอง
อ๋อ
ครับ
ตกใจ ก่อนหน้าที่จะเริ่มกินเมนูทั้งหมดกันเราจะกินพรีเมียมก่อนแล้วต่อด้วยอีกประมาณกี่เข่งที่ผมสั่งไว้ด้านล่างนะครับ
น่าจะเกือบ100 เข่งเลยค่ะ
เกือบ 100 เข่ง
ได้เกือบ 100 เข่งคิดว่ากินหมดไหมครับ
อาจจะหมดค่ะอาจจะนะคะ
อาจจะ
อันนี้คือเยอะสุดที่เคยกินไว้คือ60เข่งเต็มที่นะผมต้องทำลายสถิติร้านให้ได้
โอเค ตามสบายเลยนะคะ
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ มาโป้งเริ่มเลยเนี่ยครับ
เอาอันนี้ก่อนได้ไหมริมๆเนี่ย อันนี้ก๋วยเตี๋ยวหลอดกุ้งกรอบ
นี่โป้งมา
ลุยเลย กุ้งทอดเหรอ
ให้เป็นกุ้งทอดแล้วน้ำก๋วยเตี๋ยวหลอดเขาจะหอมแล้วก็ไม่มีรสหวาน
เราก็หอมด้วยก๋วยเตี๋ยวหลอด อืม อืม
รสชาติคือดีมากเลย
อืม
ต่อไปฮะ
ปอเปี๊ยะแซลมอนทอด
อุ้ยอันนี้คือไม่เคยกินที่ไหนนะครับนี่ฮะ
เนื้อปลาแซลมอนคือแบบเอาไปปรุงรสมาคือนัว
ไอที่เป็นพริกน้ำส้มของทางร้านน่าจะเด็ด
คือกรอบนอกมันข้างใน อันนี้ที่เขาบอกว่าเป็นอะไรสามสีอะที่จะมีไข่กุ้งเป็นฮักเก๋าอะไรสักอย่างอะใช่ไหมไข่กุ้งดำไหมครับ
ไปครับ
คือข้างในมีความจุยซี่แล้วก็มีความเหมือนฟูชิญี่ปุ่นอ่ะ
นี่มา
ลองอันนี้
ขนมจีบไข่กุ้ง
ไข่ปลาแซลมอนมั่ง
เป็นอิกุระเลยครับขนมจีบอิกุระไปครับ
คืออิกุระเนี่ยเขาไม่ได้เอาไปนึ่งกับตัวขนมจีบด้วยเพราะฉะนั้นมันมีความ fresh ตัดความเลี่ยนออกไป
อันนี้หน้าตาเหมือนคล้ายๆข้าวโพดสาหร่ายแต่จริงๆอันนี้ก็เป็นสาหร่ายนะ บุ๋ยๆอ่ะเหมือนวากาเมะอ่ะผม
ผมเอาตัวนี้นะเป็นฟองเต้าหู้ห่อไม่รู้จำไม่ได้นะเดี๋ยวลองกัน นิ่มหอมแบบไส้ข้างในเหมือนเป็นพวกกุ้ง
อันนี้คือปั่นโกกุ้งตอนแกงกะหรี่โป้งมีชิ้นเดียวผมขอนะ เป็นผัดผงกะหรี่ที่ไม่มันไม่เลี่ยนแล้วกลิ่นแกงกะหรี่แบบร้อนแรง
อันนี้เป็นฮะเก๋าทัฟเฟิล
นี่ครับทัฟเฟิลด้านบนคือแบบ
เห็นชัดมากอะ
ก็เห็นว่ามีแหละไปครับ
ลองเลยฮะ
กลิ่นทัฟเฟิลคือแรง
ชัดเจนมากเป็นเหมือนกุ้งแล้วก็มีทัฟเฟิลข้างในอันนี้มีสองสีไม่เหมือนกันอ่ะผมมันสีน้ำตาลนะ
ใช่ ผมสีนี้นี่ฮะอันนี้ก็เป็นฮะเก๋านะครับที่นี่มีฮะเก๋าหลายแบบมาก
ไม่รู้คืออะไร ลอง
พวกเราลองจิ้มจิกโชกไหม
ได้ครับ
โอ้ตื้นเลยป้อมมันมีวาซาบิข้างในเป็นฮะเก๋ากุ้งวาซาบิ
อันนี้คือเรียกว่าเป็นการ mix ติ่มซำกับอาหารญี่ปุ่นเลย
นี่ครับฮะเก๋ามันกุ้งนะครับให้ดูกุ้งด้านในนะ
คือกินเข้าไปนี่กุ้งมันกุ้งข้างในนี่คือแตกในปากชัดเจนมาก
แน่นมากอ่ะ
ลองดู
อย่าแผ่วฮะไปต่อลูกชิ้นกุ้งตอนเอ็กโอนะครับดูหน้าตาลูกชิ้นกุ้งเขานะครับ
เป็นลูกชิ้นกุ้งแบบมีความหนึบๆอ่ะ มีส่วนของแป้งกับส่วนของกุ้งแยกกันไม่ได้ไปตำรวม
ปั่นโกกุ้ยช่ายนะครับไปครับ
นี่ปั่นโกกุ้ยช่าย ครับ คือกุ้ยช่ายเขาอ่ะมีกุ้งกับหมูสับผสมอยู่ข้างในด้วย
ใช่ใช่ ใช่ไม่ได้เป็นกุ้ยช่ายเปล่า
อันนี้เป็นฮะเก๋าชมพูทองนะฮะ
คือกุ้งข้างในเขาป่องมันเป็นกุ้งแชบ๊วยทุกอันมันเลยแบบเด้งดึบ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 เลย
ใช่ฮะแล้วก็มีปูอัดอยู่ข้างในด้วย
ใช่
ฮะเก๋าสีดำ
คือทุกเมนูพรีเมียมของเขาอะด้วยความที่เป็นพรีเมียมฮะผมรู้สึกว่ากุ้งแต่ละตัวตัวเท่านิ้วก้อยพันกันอยู่สองตัวประมาณอย่างนั้นอร่อยมาก
ใช่มาอันนี้เนี่ยของทอดอีกอันเอ้ย
มาก
นี่เป็นฟองเต้าหู้ห่อกุ้งเหรอ ฟองเต้าหู้คือบางกรอบกุ้งข้างในตัวใหญ่มาก
อืม
ต่อไปดีกว่านี่ผมลองตัวนี้เลยตัวที่เหมือนปลาทอง
ปันโกปลาทอง
ไปครับ ข้างในคือเป็นเนื้อปลาเนี่ยแต่ไม่รู้เป็นเนื้อปลาอะไรมีความหอมเหมือนทัฟเฟิลด้วยมั้ง
ใช่
ไม่กลิ่นทัฟเฟิลด้วยของผมอ่ะ
ของผมมันจะเป็นแบบไส้คล้ายๆแบบไส้ที่ผัดกันมาแล้วอะ
ใช่ของคุณไม่เหมือนผม ปั้น อันนี้คือของในเซตพรีเมียมนะเดี๋ยวผมหยิบออกมาเรียงให้ฮักเก๋าอะไรไม่รู้แต่ข้างใน top ด้วยข้างบน top ด้วยไข่กุ้งนะฮะ ตัวนี้มีวาซาบิข้างใน อันนี้เป็นฮะเก๋านะฮะแล้วข้างบนเป็นไข่กุ้งดำ อ๋อมีฮะเก๋าทัฟเฟิล
อืม พวกงั้นเรามาทางที่บากุเตะกันเนี่ย
มาครับ
อันนี้เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งทีเด็ดเลยนะที่แบบต้องเรียกว่าเป็นจุดขายของแต่ละร้านอ่ะ
ถ้าเป็นติ่มซำสไตล์ใต้แท้บากุเตะต้องเด็ด
อือหือ
มันดูหมูคือแบบ เปื่อยละลายในปาก
ใช่แล้วคือน้ำซุปหอมมากหอมแบบพวกแบบเครื่องเขาพวกหอม
แล้วตุ๋นมาหอมมากอ่ะ
นะ อือหือ
หมดอย่างไว
ผมบากุเตะคือสุดมาก
คืออยากคนน้ำซุปให้หมดเลยนะแต่กลัวกินติ่มซำไม่ไหว
อืม
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ดังมากของที่นี่เขาบอกว่าน้ำซุปของเขาอะจะอร่อยมากนี่อยู่ทางนี้เป็นข้าวต้มแห้งนะฮะคือเอามากินแยกกันได้หรือใส่ราดรวมกันก็ได้แล้วนี่คือน้ำจิ้ม
อ่า นี่นะครับมีหมูกรอบนะครับ
น้ำจิ้มคือเปรี้ยวเผ็ดแล้วกลิ่นเต้าเจี้ยวชัดแต่ก็ไม่หวานเลย
กิน ใช่แล้วกิน
แบบ ใช่ปะ
เอ้ย
อ้าวโทษ
มา
มา
ข้าวต้มแห้งหมดนะครับ ฟังหน่อยครับ
อันนี้คือฟันโขกุ้ยช่ายเจียนนะฮะ
มาลองนะฮะ
กุ้ยช่ายเจียน
ใช่ข้างในมีกุ้งด้วยป้อง
อันนี้อร่อยมาก
นี่ฮะ
ปีกไก่ทอดเดี๋ยวมันอันนี้แหวกๆเลย
อ่า
เป็นปีกกลางไก่แบบหั่นซีก
ใช่
แล้วจะมีความกรอบนอกแต่ข้างในนุ่มไม่แห้ง
หน้าตาเหมือนจะแข็งอะแต่ว่านุ่มมาก
มันนุ่มแบบนุ่มจนตกใจ
อืม อันนี้พรีเมียมเรากินกันไปเกือบหมดแล้วนะยังเหลือพวกแค่ของทอดกับปาท่องโก๋หน่อยนึง
ครับผม
ในเซตแรกต่อไปเราจะมาลุยติ่มซำหาดใหญ่กันก่อนดีกว่า อันนี้ดูเลยว่าวันนี้เราจะกินได้กี่เข่ง
ครับผม
มัดลุย
เพิ่มเข้ามาเลยเอาเติมมาเรื่อยๆนะ
ครับผม
อันนี้เป็นผักกาดขาวห่อหมูสับนะฮะ
อันนี้เฟสมาก
อันนี้น่าเป็นหมูสับนึ่งกับไข่
เฮ้ยผักกาดตัวนี้ผมชอบมากบ้ง
อันนี้กุ้งอบวุ้นเส้นแบบอันเล็ก
25 บาทก็ได้กุ้งดีนะ
ตรงติ่มซำหาดใหญ่ที่ถาดละ25 บาทของที่เนี่ยหน้าตาดูไม่แพงแต่รสชาติเนี่ยอร่อยมาก
นี่นะ25 บาทครับลูกชิ้นกุ้งนะฮะ
ข้างในเหมือนเป็น ชีสข้างในหรือเปล่า บ้านอย่างนี้ที่เด็ดแมงกะพรุนซอส XO ไอ้ปั้น
ครับโหเยอะอย่างนี้เลยฮะ
อร่อยมาก เป็นเมนูเนื้อมาต้องสั่ง
อย่างเงี้ยต่างอย่างนี้ และเหมือนหลายๆเมนูเขาจะมีธัญพืชอย่างนี้อยู่ด้วยฮะ
พวกถั่วลันเตาแครอทอะไรพวกนี้
ใช่มีประโยชน์เพิ่มสารอาหารเข้าไป
เพิ่ม สารอาหารเข้าไป
ให้ดูนะคือแต่ละอันของที่เนี่ยคือเรียกว่าไม่ได้งกเครื่องอ่ะก็เห็นหมูอยู่อย่างเงี้ย
แล้วดูอันนี้เขาทำต่อกันมาเป็นหางอ่ะคือเขายัดเข้าไปก่อนนึ่งเลย
อันนี้หมูสับ
หมูสับปูอัด อันนี้หน้าตาเหมือนซูชิ
อันนี้เราจะไปแบบรัวๆเลยนะครับเพราะว่า เยอะมากอันนี้เบคอนเหรอ
เบคอนห่อหมูสับครับอันนี้ ปลากระพงนึ่งมะนาว
ปลากระพงนึ่ง นี่นะปลาพงชิ้นอย่างงี้นะครับ25 บาท โอ้
มะนาวคือเปรี้ยวเผ็ดแล้วก็ไม่หวาน
มีแบบความมันความหอมอะไรของตัวปลาครบอะไม่ดูเป็นปลาแพ็คอะ เอ้ยนี่จอมยุทธจีน จอมยุทธจีนต้องคีบต้องคู่ได้นี่ฮะ
ไปครับ
อันนี้เป็นปลาดอลลี่นึ่งนะครับ
อันนี้ปลาดอลลี่นึ่งมะนาวนะฮะ
น้ำนึ่งมะนาวเขาอร่อยตัวน้ำอ่ะตัวน้ำพวกเนี้ยมันจะแบบไม่ข้นมากอ่ะแล้วจะเป็นเน้นไปทางหอมๆนะฮะ
เป็ด ให้กับเนื้อปลาแน่นแล้วก็หอมขิง อันนี้หมูสับกับไข่นกกระทามาเป็นเจดีเลย
เหมือนนมอ่ะเหมือนนมอ่ะดูดิ เนี่ยนะฮะ
อันนี้อร่อย
พวกถ้าเรากินต่อนนี้หมดคือเราจะกินไปทั้งหมด50เข่งไม่รวมพรีเมียมแล้วก็คือจริงๆอ่ะเรากินเลย60เข่งสถิติเขาไปแล้ว
ครับผม
มา
อันนี้เป็นเห็ดอันใหญ่อ่ะมันเรียกว่าเห็ดอะไรนะ
เห็ดฮิมูจิเห็ดฮิมูจิ
มั่ว
อันนี้ตอนแรกที่เห็นตกใจมาก <laughs> ไม่คิดว่าจะกินกันหมดด้วยมันแค่สองคนอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า
อืม
แล้วก็กินหมดทุกชิ้นเลยด้วยนะทุกอย่างที่กินอะไรเงี้ย
ยังได้อีก
ครับผมอันนี้ผมกินจริงฮะอร่อยจริง
เฮ้ย นี่ฮะ
อันนี้เป็นลูกชิ้นเต้าหู้
อืม อืม อืมดี
อันนี้หมูสับกับไข่เยี่ยวม้า
อ่า
อันนี้เป็นหมูสับกับเห็ดหูหนู
อ่า อืม
คือผมว่าข้อดีอย่างคือหลากหลายมากขนาดหมูสับกับเห็ดอะก็ยังมีเห็ดตั้งหลายแบบ
คือผมชื่นชมร้านนี้นะคือไม่ใช่25 บาทที่แบบเมนูมันซ้ำไปซ้ำมากินทุกรสชาติเหมือนเดิมอ่ะเขาตั้งใจเปลี่ยนจริงๆอ่า
อันนี้หมูสับกับไข่แดง
อันนี้หมูสับข้าวโพด
ขนมจีบหมูสับไข่เค็ม แป้งน้อยมีทั้งหมูทั้งไข่
หอยบ้างหอย เติมเรื่อยๆฮะ อันนี้เป็นหมูตับไข่เยี่ยวมานะครับ ไปครับ
หมูสับเห็ดเข็มทองแล้วอันนี้ผมชอบ
เออเฮ้ยผมชอบไหมพวกเมนูพวกนี้มันเฟส
อืม
ตอนนี้อันนี้64
หมดนี่คือ64เข่งไม่รวมพรีเมียมพวกเท่ากับจริงๆเรากินไป70-80เข่งแล้ว
ครับผม
เลยสถิติเก่าร้านแล้วนะ
ตอนนี้เขานึ่งไม่ทันแล้วเพราะฉะนั้นเรามากินเมนูที่เราเว้นไว้ของพรีเมียมอ่ะรอก่อน เป็นของหวานข้างในเป็นถั่วเหลืองกวน
อืม เฮ้ย ผมรู้แค่เลยว่าอร่อยกว่าไข่ผม
มันกรอบนอกแล้วนุ่มในอ่ะ อันนี้เป็นซาลาเปาทอดไส้หมูแดงนะฮะนี่ เมนูนี้ก็เป็นเมนูที่ดังของทางภาคใต้เหมือนกัน อันนี้เป็นซาลาเปาชาโคนะฮะถั่วแดง
เป็นถั่วแดงกวนที่แบบกวนมันจนแบบได้ที่มากๆนะเนี่ยดูดิ เป็นแบบชิมมี่เลยอ่ะ
ปาท่องโก๋ทอดย่างนะฮะ
อ่า
แล้วก็สังขยาไข่ จิ้ม จิ้ม
ไข่เยอะเรียกว่าไม่ได้แบบผสมแป้งผสมครีมผสมอะไรให้มันข้นอ่ะคือแบบมันก็แบบวัตถุดิบมันออร์แกนิกมากๆอ่ะเธอดูดิ ต่อไปสังขยาเขียวบ้าง
อันนี้จะหอมใบเตยด้วย
ดูไม่เนียนเหมือนสังขยาทั่วไปมันดูแบบ
อยากให้ลองกินคือสังขยาที่นี่อร่อยจริง
เนี่ยให้ลองดูสังเกตที่เนื้อนะฮะปั้นให้ดูเนื้อคือเนื้อเขาแบบ ไม่ได้ปั่นจนละเอียดเป็นครีมจริงๆอ่ะคือมันยังมีความหยาบอยู่คือเป็น homemade จริงๆ
มาผมให้ลองให้ทีมงานชิมนะคือทีมงานผมได้ชิมติ่มตำไปแล้วนะแต่มันยังไม่ได้กินเมนูนี้ เป็นไง
แล้วปลาท่องโกะไม่มัน แล้วสังขยา มันมีความข้นแล้วแบบหอมใบเตยมากๆ
มันไม่ใช่เป็นหนืดๆแบบที่เป็นหลอดบีบอ่ะ
ผมว่าต้องบอกเขาไว้
เซตต่อไปมาแล้วนะครับหลังจากที่ร้านใหญ่ขนาดไหนก็นึ่งไม่ทันเดอะแฟนหมดนี่อะไรเนี่ย
106อันนี้มาเพิ่มอีก20 เข่งฮะ
เป็น106มาดูเนี่ยว่าวันนี้จะสุดที่กี่เข่งนะครับ อึ้งจัด เพิ่งมา
อันนี้เป็นที่โครงหมูตุ๋นนะฮะ
ตุ๋นน้ำผึ้ง
ตุ๋นน้ำผึ้งแล้วบ้างจะหอมน้ำผึ้งแบบ มีหวานเป็นปลายแต่ไม่หวานเกิน
ใช่ฮะ อันนี้เป็นขนมจีบกุ้ง ขนาดไม่ใช่พรีเมียมนะตัวกุ้งข้างในอ่ะยังเป็นตัวกุ้งเด้งๆอยู่เลย ขนมจีบปู เขาเรียกว่า
สาหร่ายห่อหมูสับอ่ะ
แล้วก็ข้างในเป็นปูอัดอีกชั้นหนึ่งด้วย
ใช่ใช่ นี่นะ ไปฮะ
เอามาเพิ่มเรื่อยๆนะฮะ
มาครับ ตอนนี้เรากินไปทั้งหมด98เข่งนะบอกอีกสัก14เข่งไหมจะได้เป็น112เลิก112เนี่ย
แต่ตอนนี้มันมี24อันฮะ
อ๋อ
มันจะจบที่122เข่ง
ไม่เป็นไรแถมให้อีก10
อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวหลอดนะฮะ
มาครับโอ้ย
ลูกใหญ่มาก
25 บาทมันแน่น
แล้วข้างล่างมีน้ำซุปด้วยนะ
โอ้โห
ต่อไปเป็น
เกี๊ยวซ่านะครับ
มา
ทีมงานบอกเข่งสูงเลยเฟรมนะฮะ
ถ้าต่อขึ้นไปจริงๆนี่สูงกว่าตึกแล้วนะ นี่นะฮะ เมนูนี้ผมก็ชอบนะเป็นหมูสับนึ่งกับไข่หน้าตาเหมือนไข่กระทะเลย
ผมชอบความ create ของเมนูนี้นะบอก คือทำเป็นดอกไม้อ่ะ
สองเข่งสุดท้ายนะฮะสาเหตุที่เหลือไว้เป็นสองเข่งสุดท้ายเพราะว่ามันร้อน
แต่ผมว่าก็ไม่หายร้อนอยู่ดี
ค่อยๆตักกินเอา
แวบ
โอเคครับก็หมดไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ122 เข่งนะฮะ
ครับอันนี้ยังไม่รวมของทอดอะไรที่เรากินไปอีกบ้างนะคือนอกจากพรีเมียมแล้วเขายังมีความ create โดยการฟิวชั่น
ครับผม
แต่ละคำเหมือนกินติ่มซำกับซูชิ
แต่ถ้าเป็นแบบธรรมดาก็เข่งละแค่25 บาทเท่านั้นอันนี้ก็อร่อยแล้วแถมมีให้เลือกหลากหลายรสชาติมากๆ
จริงๆไอ้ธรรมดาเข่งละ25ของเขาอ่ะผมก็เรียกว่าเป็นติ่มซำระดับพรีเมียมไหม คืออร่อย
คือหน้าตาบางทีอาจจะดูเหมือนธรรมดาใช่ป่ะแต่ถ้ามากินอ่ะจะรู้เลยว่าคุณภาพของร้านเนี่ยดีจริงๆโกปี๊ฮับบางแสนนะฮะอันนี้เป็น signature เลยถ่ายรูปก็สวยนะฮะโอเคอย่าลืมกดติดตามช่อง TheFadd
Follow IG และ TikTok TheFadd_official
แล้วก็เพจ TheFadd BlogVlog ด้วยครับ
สวัสดีครับ